คำเตือน ข้อมูลทั้งหมดจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจ สำหรับผู้ที่มีความสนใจแนวทางลอตเตอรี่ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
แม่หญิงบารมีพารวย สวัสดีค่ะ มาพบกับแนวทางเลขเด็ด เลขสูตรลับ เลขของแอสตางค์และเลขแม่นๆ ที่เข้าทั้ง 3 ตัวบนและ 2 ตัวบนตรงๆ แนวทางของแอด komsun แต่ก่อนจะไปดูแนวทางเด็ดๆ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะคะ ไปเริ่มต้นกันเลยกับแนวทางของแอดสตางค์งวดที่แล้ว 16 เมษายน แม้ว่าเลขของเขาจะติดเลข 9 ทั้งบนและล่าง แต่ก็น่าเสียดายที่ไม่มีเลข 79 กับ 98 มานะคะ แต่ว่าก่อนหน้านั้นเลขของเขาเข้ามาแล้ว 3 งวดติด พอแอดมินนำมาลงเท่านั้นแหละ งวด 16 เมษายน ก็หลุดเลยค่ะ มาลองดูกันต่องวด 2 พฤษภาคมนะคะ เลขล่างเม็ดเดียวให้ 91 3 ตัวบนเม็ดเดียว 659 อย่าลืมตัด 2 ตัวด้วยนะคะ เพราะว่าตามสถิติ 3 งวดที่เคยเข้า เลขของเขาจะเข้าชุดตัด 2 ตัว และให้บนแต่ไปล่างนะ ถ้าตัด 2 ตัวเลข 659 ก็จะได้เลข 65 69 กับ 59 เลข 91 กับ 59 ก็จะตรงกันเลยกับเลขของแอดไทเกอร์ ก็มาดูกันว่าเลขของแอดสตางค์จะมาในงวดนี้ไหม ขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะคะ ไปต่อกันกับแนวทางเลขสูตรลับ หลังจากที่เข้าติดต่อกันมา 2 งวด งวด 16 เมษายนก็สะดุดไปนะคะสำหรับงวดก่อน งวด 1 เมษายน ที่แอดมินนำมาลงเป็นงวดแรก ให้บน 90 แต่ว่า 90 ไหลลงล่างไปนะคะ และในงวด 16 มีนาคมก่อนนั้น ให้บน 78 78 ไปลงล่าง ให้ล่าง 62 62 ไหลขึ้นบนค่ะ เลขสูตรลับจะกลับมาเข้าต่อในงวดนี้ได้ไหม ก็มาลุ้นกันเลยกับแนวทาง งวด 2 พฤษภาคม บนให้วิ่ง 9 ล่างให้วิ่ง 0 2 ตัวบนให้ 93 กับ 95 บนให้เน้น 93 2 ตัวล่างให้ 08 กับ 03 ล่างให้เน้น 08 นะคะ เลข 08 ก็จะตรงกันกับแม่ใบบุญ 03 ตรงกันกับอาจารย์เหนือใหญ่ และ 95 ก็ตรงกันกับแอดไทเกอร์และแอดสตางค์นะคะ มาดูกันว่าเลขสูตรลับจะมาในงวดนี้ไหม ขอบคุณเจ้าของข้อมูลค่ะ และไปปิดท้ายกันกับแนวทางแม่นๆ แนวทางของแอด komsun งวด 16 เมษายนที่ผ่านมา เลขของเขาก็เข้าเป๊ะปังมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเขามี 2 ตัวบนเน้นๆ 98 ตัวโตตัวใหญ่เลยนะ และเลข 3 ตัวล่างก็มีเลข 598 ปรากฏว่าก็เข้าทั้ง 2 ตัวและ 3 ตัวตรง แม่นทั้งบนและล่างเลยค่ะ แตก 3 ตัวกันไปเลยนะคะ สำหรับใบที่เป็นแนวทางชุดล่างไม่เข้านะคะ และถ้าย้อนไปดูสถิติอีก 2 งวดก่อนนั้น ในงวด 1 เมษายน ให้บนฟ้า 81 81 ก็มาบนฟ้าตรงเป๊ะ ให้ล่าง 90 90 ก็มาล่างตรงๆจริงๆเลยค่ะ งวด 1 เมษายนก็เข้าตรงๆทั้งบนและล่างกันเลยนะคะ ในส่วนของงวด 16 มีนาคม แอดมินไม่มีแนวทางชุดบนของเขานะ แต่ว่าแนวทางชุดล่าง เขาให้ล่าง 78 78 ก็มาล่างตรงเป๊ะอีกเหมือนกันค่ะ เลขของเขาก็แม่นและปังมา 3 งวดติดแล้วนะ มาลุ้นกันต่องวดที่ 4 งวด 2 พฤษภาคม แอด komsun ให้แนวทางชุดบนมาก่อนนะคะ บนให้วิ่ง 1 รูด 1 2 ตัวบนให้เน้น 17 รอง 12 14 16 กับ 13 3 ตัวบนให้เน้น 217 กับ 271 รองมีเลข 617 817 712 812 714 814 716 กับ 816 เลข 16 ก็จะไปตรงกันกับเลขของอาจารย์เหนือใหญ่สำหรับ 17 ตัวเน้นก็จะตรงกันกับแอดสุย อาจารย์กฤษดา และก็ตรงกันกับอาจารย์บุญรอดพารวย และเลข 13 14 กับ 16 ก็ไปตรงกันเลยกับเลขของเจ๊ตัวน้อยนะคะ สำหรับแนวทางชุดล่างถ้าได้แนวทางมาแล้วแอดมินก็จะอัปเดตให้อีกทีนึงค่ะ มาดูกันว่าเลขของแอด komsun จะเข้าอีกเป็นงวดที่ 4 ไหม ขอบคุณเจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลมากๆค่ะ และทั้งหมดนี้ก็เป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นสำหรับการตัดสินใจก็ขึ้นอยู่กับทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นแนวทางที่ดี หากมีข้อผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ
สุดท้ายนี้ช่องแม่หญิงบารมีพารวย ขอให้ FC ทุกท่านได้รางวัลใหญ่ในงวดนี้นะคะ ใครกดไลค์ขอให้ได้เงินหมื่น กดแชร์ให้ได้เงินแสน กดติดตามให้ได้เงินล้าน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ โชคดี รวยรวยรวยค่ะ